สวัสดีค่ะ พบกับทิชาวอนแท้สะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำรวมแซ่บๆนะคะ ง่ายๆสไตล์มาดามนะคะ มีวิธีการทำยังไงมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรานำปลาหมึกไปลวกก่อนนะคะ เมื่อปลาหมึกสุกแล้วนะคะ นำปลาหมึกไปน็อกด้วยน้ำแข็งนะคะ เพื่อให้ปลาหมึกกรอบๆกรอบๆเด้งๆค่ะ แล้วก็เราแช่น้ำแข็งไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทำน้ำยำใส่น้ำตาลเคี่ยวหนึ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแท้สองทัพพีค่ะ น้ำกระเทียมดองหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ผงนัวหรือผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความนัวต่ออีกด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกสองทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวสองลูก ถ้าชอบความเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกหนึ่งทัพพีค่ะ พริกแห้งตำหนึ่งทัพพีค่ะ เป็นพริกแห้งตำเฉยๆนะคะ ไม่ต้องคั่วค่ะ พริกสดตำหนึ่งทัพพีนะคะ เพิ่มความเผ็ดตามใจชอบค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ ใส่ปลาหมึกลวกค่ะ ใส่หมูยอลวก และหน่อไม้ต้มค่ะ ผักชีฝรั่งและหอมแขกค่ะ ตามด้วยเม็ดกระถินหนึ่งทัพพีค่ะ กระเทียมโทนหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ปูม้าที่ดองน้ำปลาแล้วนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้ก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ สีสันน่ารับประทานไหมคะ ขอตัวไปซดน้ำนัวๆก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ